อ่าแล้วก็ช่วงนี้นะครับใครที่ มองหาโอกาสในการลงทุนนะครับเราก็มีการลงทุนที่น่าสนใจนะครับสามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับก็คือกองทุน Thai ESG X ครับที่เปิดให้สามารถเข้าไปซื้อนะครับลงทุนได้แล้วครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับว่ากองทุนนี้จะมีความน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็เราเนี่ยจะสามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีในเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับ ก็ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ คนที่เป็น มนุษย์เงินเดือนทำงานหรือว่ามีอาชีพนะครับที่มีรายได้ มีทางเลือกใหม่ในการวางแผนภาษีนะครับแล้วก็สามารถลงทุนอย่างยั่งยืนผ่านกองทุน Thai ESGX หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Thai ESG Extra ได้นะครับเป็นกองทุนรวมเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษที่ได้ภาครัฐเนี่ยให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเป็นพิเศษผ่านการโอนย้ายกองทุน LTF ทั้งหมดที่ถือครองแล้วก็สับเปลี่ยนมาเป็นกองทุน Thai ESGX หรือว่าจะลงทุนใหม่ก็ได้นะครับโดยทั้งสองวิธีต้องดำเนินการภายในเวลาสองเดือนนี้เท่านั้นก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน จะสิ้นสุดนะครับวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ครับ กองทุน Thai ESGX นะครับก็เป็นกองทุนที่จะต้องลงทุนในสินทรัพย์ด้านความยั่งยืนไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี โดยมีข้อกำหนดเฉพาะที่เพิ่มเติมจาก Thai ESG เดิมก็คือต้องลงทุนในหุ้นกลุ่มความยั่งยืนโดยเฉลี่ยไม่น้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน โดยวงเงินในการลดหย่อนภาษีนะครับ Thai ESGX เนี่ยมีสองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ถือครอง LTF ซึ่งได้ทำการสับเปลี่ยนกองทุนมาเป็น Thai ESGX ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีปีแรกคือปีนี้นะครับลดหย่อนสูงสุดถึง สามแสน บาทแล้วก็ปีถัดไปตั้งแต่ปี หกเก้า ถึงปี เจ็ดสอง ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดปีละ ห้าหมื่น บาทรวมสี่ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อเต็มนะครับหรือว่าโยกมาเต็มจะลดหย่อนรวมสูงสุด สองแสน บาท รวมการได้สิทธิ์นะครับจากการสับเปลี่ยน LTF สูงสุดนะครับจนถึงปี เจ็ดสอง เนี่ยรวมกันทุกปีอยู่ที่ ห้าแสน บาท แล้วก็สำหรับเงินลงทุนใหม่นะครับคนที่จะเข้ามาซื้อ Thai ESGX ใหม่ในปีนี้เนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนสูงสุดได้อีก สามแสน บาทแต่ก็ต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน ทั้งส่วนในการสับเปลี่ยน LTF แล้วก็ส่วนเงินลงทุนใหม่นะครับต้องทำให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นและวงเงินลดหย่อนของ Thai ESGX เนี่ยถือเป็นกรณีพิเศษที่รัฐมอบให้ไม่ได้รวมกับสิทธิพิเศษเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับจากกองทุน Thai ESG เดิมที่เริ่มทุนไปแล้วตามปกติ ปัจจุบันนะครับจากการรวบรวมของ Finnomena Fund เนี่ยพบว่า มีกองทุน Thai ESGX อยู่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด กองทุนจาก สิบเก้า บลจ.ทั่วประเทศ แบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งนะครับคือกลุ่มที่ลงทุนในหุ้นไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่เชื่อว่าหุ้นไทยลงมาเยอะแล้วเป็นโอกาสในการเข้าไปเก็บสะสมหุ้นเข้าพอร์ตนะครับ หุ้นในกลุ่มนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด กองทุน แล้วก็กลุ่มที่สองครับคือลงทุนในหุ้นไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นต์ กลุ่มนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลดหย่อนภาษีนะครับโดยเชื่อมั่นในตลาดหุ้นไทยแต่ก็อยากจะเพิ่มโอกาสการกระจายผลตอบแทนไปยังตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยในกลุ่มที่สองนะครับที่ลงทุนหุ้นไทยแปดสิบแล้วก็ต่างประเทศยี่สิบมีอยู่ทั้งหมดสิบห้ากองทุนแล้วก็กลุ่มที่สามครับ กองทุนผสมหุ้นไทยแล้วก็ตราสารหนี้ยั่งยืนนะครับสร้างโอกาสรับผลประโยชน์ทางภาษีแต่ก็อยากจะลดทอนความเสี่ยงแล้วก็ความผันผวนในตลาดตราสารหนี้นะครับ มีอยู่ห้ากองทุนครับ ถ้าหากว่าจะดูเนี่ยมุมมองของ Finnomena Funds ก็มีคำแนะนำนะครับ กองทุน Thai ESGX เหมาะสำหรับคนที่มี LTF ครบกำหนดอยากจะขายแล้วก็ไม่ต้องการใช้เงินก้อนเร็วๆนี้สามารถโยกย้ายได้ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้หรือคนที่มีวงเงินในการลดหย่อนภาษีปีหกแปดเหลืออยู่เนี่ยแม้ว่าจะใช้สิทธิ์อื่นๆครบไปแล้วนะครับก็สามารถโยกย้าย LTF เดิมมาลงทุนใน L เอ่อ Thai ESGX ได้แล้วก็สามารถลงทุนต่อเนื่องได้สี่ปีตามเงื่อนไขนะครับแต่กองทุนนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยมีภาระทางการเงินหรือว่าอยากจะใช้เงินไม่มีเงินเย็นนะครับเพราะว่ากองทุนนี้จะต้องถือครบกำหนดห้าปีถึงจะได้เงื่อนไขในการลดภาษีเพราะฉะนั้นนะครับการลงทุนใน Thai ESGX เนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ภาครัฐใช้ในการส่งเสริมการลงทุนสำหรับคนที่เคยมี LTF มาก่อนแต่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจเรื่องของการถือครองนะครับเรื่องของการใช้วงเงินลดหย่อนภาษีเนี่ยก็สามารถปรึกษาผู้แนะนำการลงทุนก่อนตัดสินใจการลงทุนได้ตอนนี้สามารถเข้าไปดูข้อมูลนะครับทั้งตรวจสอบการถือครอง LTF หรือว่าข้อมูลของเอ่อการใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้นะครับผ่านเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช LTF หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลเงื่อนไขของกองทุนรายชื่อกองทุนต่างๆได้ที่เว็บไซต์ ไทยแลนด์ อี เอส จี ดอท คอม ได้เช่นกันครับพี่แบงค์
อ่ะใครสนใจนะ ก็ เหมาะสำหรับผู้ที่มีฐานภาษีอยู่เยอะ ถือครอง ห้า ปี มันเหมือนกับว่าตลาดหุ้นไทยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาไม่ไปไหน แต่ว่าผมคิดว่าโซนที่ต่ำกว่า พันสองร้อย ก็เป็นโซนซื้อ คือมันโอกาสที่ได้กำไรอะสูง ถ้าคุณมีฐานภาษีที่สูงด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่เลือก ถ้าเป็นผมเลือก ก็จะเลือกลงทุนใน Thai ESGX ที่ส่วนหนึ่งลงทุนในหุ้นไทย แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะมีนโยบายไปลงทุนในหุ้นนอก เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมากำไรบริษัทจดทะเบียนในไทยเราเองเนี่ย มันมีตัวที่เติบโตดีเหมือนกันแหละ แต่มันเลือกได้ง่ายกว่า ถ้ามันมีตัวที่อยู่ข้างนอกด้วยเหมือนกัน นั่นก็ลองพิจารณาในการเลือกลงทุนกันอยู่นะ ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสอันนึงในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี แล้วก็ถือครองระยะเวลาก็สั้นลงด้วยนะครับ ลองพิจารณากันดู ซึ่งใน Finnomena เราเองก็มี คัดเลือกกองเป็นตัว Finnomena Pick ให้แล้วเรียบร้อยสำหรับว่าใครจะลงทุนหุ้นไทยล้วนเราชอบกองไหน หุ้นกองทุน Thai ESGX แบบผสมทั้งไทยและตราสารหนี้แบบไหน แล้วก็กองทุน Thai ESGX แบบผสมระหว่างหุ้นไทยกับหุ้นนอกเราเลือกแบบไหนสามารถเข้าไปติดตามได้ครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอ และข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ